สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูการเข้าแกนงานตะกรุดนะครับ ตะกรุดดอกนี้นะครับ เป็นตะกั่วนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วมีรูนะครับ เพื่อนๆบางคนบางท่านอาจจะเคยเห็นจากเพื่อนๆช่างหลายคนที่ทำไปแล้วนะครับ แต่ก็คราวนี้ก็มาดูการทำแบบของผมมั่งนะครับ อันนี้ก็คือแกนกลางนะครับ แกนกลางสามมิลนะครับ ผมทำใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เตรียมก็มีอีกอย่างคือกดฝาไว้นะครับ ฝาหน้าฝาหลังนะครับ เอาไว้ตึงแกนนะครับ สไตล์การตึงแกนของผมคือใช้ฝาหน้านะครับ ก็เอียงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลนแป๊บนึงครับ การทำงานตะกั่วนะครับที่สำคัญนะครับ คือต้อง แกนนะครับ ต้องให้นิ่มนะครับ การลนแกนต้องลนให้นิ่มนะครับ พอเวลาเอาเข้านะครับ ผมจะเอาเข้าด้านบนอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะดึงแบบนี้นะครับ ก็ปล่อยนะครับ จะเข้านะครับ ดันดันนิดนึงนะครับ เพื่อให้เข้านะครับ ให้เข้าทรงนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะใช้ ฝาหน้าฝาหลังนะครับ ในการตึงแกนนะครับ แต่ละคนแต่ละท่านอาจจะทำไม่เหมือนกันนะครับ ปุ๊บแบบนี้นะครับ พอเราดึงกลับมาปุ๊บเราจับนะครับ พอได้จุดกึ่งกลางแล้วนะครับ วิธีการตึงแกนของผมก็คือ ผมจะเอาฝาหน้าฝาหลังมาวางแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ ตัวหนีบนะครับ ในการตึงแกนนะครับ แบบนี้นะครับ เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ ความรู้บางอย่างนะครับ ไม่มีในห้องเรียนนะครับ ประสบการณ์ช่วยได้นะครับ แบบนี้นะครับ หนีบไว้นะครับ รอเย็นแล้วก็สามารถเดินน้ำยาได้เลยครับ